ดิฉันขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ สาม ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคนพิการสากล และเชิญชวนให้ประเทศสมาชิกร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจของสังคมเกี่ยวกับคนพิการ และให้โอกาสคนพิการได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของสังคมอย่างสร้างสรรค์ เป็นธรรมและเสมอภาคกับคนทั่วไป สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสุรินทร์ วิทยาลัยสารพัดช่างสุรินทร์ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ สมาคมคนตาบอดจังหวัดสุรินทร์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ให้การสนับสนุนชุดการแสดง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานโครงการจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกล่าวปาฐกถาในโอกาสวันคนพิการครั้งนี้ ขอเรียนเชิญค่ะ
ในวันเปิดงานวัน ผู้ขาดโอกาสดีกว่าครับ ผมจะพยายามไม่เรียกว่าผู้พิการนะครับ ผู้ขาดโอกาสสากล โลก ซึ่งตรงกับวันที่สามธันวาของทุกๆปีนะครับ ผมเองได้มาวันนี้ก็มีความรู้สึกว่า บุคคลผู้ขาดโอกาสที่ได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาดโอกาสในหลายๆด้าน ในหลายๆด้าน ผมเองครับ นึกครับ นึกถึงจิตใจพวกท่าน ที่ท่านเอง ทำไมถึง ถูกเรียกว่าผู้ขาดโอกาส แต่ ผมนึกตลอดเวลาครับ เมื่อคืนยังนึกเลยครับ ก่อนที่จะมา พูดวันนี้ ผมเชื่อครับว่า พวกเราเนี่ย จะมีสิ่งหนึ่งที่คนทั่วไป ไม่มีแบบพวกเรา สติสติปัญญาความรู้ความสามารถ ผมเชื่อว่าทัดเทียมกันได้ แต่ไอ้ความอดทนนี่นะครับ ผมเชื่อว่าพวกท่านนี้ มีความอดทนเหนือคนทั่วไป อย่างเช่นคนที่เขามีโอกาส มันจริงครับ พวกเราต้องต่อสู้กับตัวเอง อดทนทุกอย่าง โดยเฉพาะด้านจิตใจ นี่นะครับเป็นจุดดีอย่างหนึ่ง ที่ผมได้ไปนั่งคิดนอนคิด ทำไมผู้ที่ขาดโอกาสเขาถึงมีอะไรดีๆในตัวเขา ทุกอย่างที่เขาประสบความสำเร็จได้ ก็คือเรื่องของความอดทน อย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เองก็ได้มีโครงการครับที่ผ่านมา หลายๆท่านคงทราบดีนะครับว่าการทำงานของอบจเราเนี่ย ไม่ว่าเป็นโครงการวันนี้และอีกหลายๆโครงการเพื่อลงมาเยียวยาดูแลทุกสุขพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ผ่านมาที่ผมพูดก็คือโครงการเกี่ยวกับการรับผู้ป่วย ผู้ป่วยโควิดกลับยังภูมิลำเนา หรือเรียกว่าโครงการสุรินทร์ Back Home ก็ได้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอย่างที่ทราบกันนะครับ ในวันนั้นเองทางจังหวัดสุรินทร์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านก็ได้สั่งการให้ทางท้องถิ่นนะครับ ให้เป็นศูนย์ประสานงานไปรับพี่น้องเราชาวสุรินทร์ ที่ติดปัญหาติดโรคระบาดโควิดอยู่ต่างแดนกลับมายังภูมิลำเนา ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทางอบจได้ดำเนินการสำเร็จผลได้อย่างดีนะครับ สามารถไปรับผู้ป่วยกลับมายังภูมิลำเนาได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ท่าน นี่นะครับ ก็ต้องอดทนเช่นเดียวกันครับ อย่างที่ผมว่าอดทนเนี่ยมันมีความหมายมากเสียยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกสุขของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นหน้าที่ของเรา ถึงได้ประสบความสำเร็จฝ่าฟันมาได้ด้วยดี ไม่เป็นโครงการสุรินทร์ Back Home โครงการสุรินทร์ปันสุข ล้วนแล้วแต่ไม่ได้งบไม่ได้ใช้งบประมาณของแผ่นดินเลย การทำงานสองโครงการที่ผ่านมา ก็ได้รับได้รับความ ร่วมไม้ร่วมมือจากทีมงานผู้บริหาร จากทีมงานเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด จากภาคเอกชนห้างร้าน ที่มีจิตเมตตาในวันนั้น เสียสละคนละเล็กคนละน้อย เสียสละแรงกายไม่พอแรงใจไม่พอ ไอ้แรงปัจจัยนี่นะครับ ถึงขับเคลื่อนมาได้ด้วยดีในวันนั้น ผมเองก็ต้องกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ผมถึงตระหนักดีถึงได้คุยกับทางทีมงานผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นท่านรองนายก ท่านที่ปรึกษาท่านเลขาท่านสมาชิกสภาจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ทางจังหวัดสุรินทร์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทางหน่วยงานทหารตำรวจ ภาคเอกชนหอการค้าอุตสาหกรรมในวันนั้นครับ ผมเดินเข้ามายังหอประชุมแห่งนี้ผมคิดถึงวันนั้นตลอดเวลาและอีกหลายๆโครงการครับที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ดำเนินการเกี่ยวกับที่จะทำอย่างไรไม่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงพื้นที่การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโครงการเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวอย่างนี้นะครับเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดสุรินทร์ของเรามาใช้จ่ายใช้เงินใช้ทองในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ของเรา เพื่อให้เศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องชาวสุรินทร์ดีขึ้น นี่นะครับ อย่างเช่นเมื่อวานก่อนเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม ก็ได้มีโอกาสได้ไปเปิดเมืองสุรินทร์ลื่นลม นำร่องครับเพื่อที่จะเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวยังต่างจังหวัดต่างแดน เมื่อสักครู่นะครับได้นั่งคุยกับคุณพี่จัดหางานจังหวัดสุรินทร์ ผมก็บอกว่าท่านครับ ถ้าเกิดว่าสุรินทร์เปิดพรมแดนเมื่อไหร่ ท่านอาจจะเห็นอะไรดีๆกับเศรษฐกิจของบ้านของเมืองเราเป็นแน่แท้เลยนะครับ พรมแดนที่พูดหมายถึงพี่น้องชาวกัมพูชาที่พวกเราทราบกันดีนะครับ วันนี้เองที่ผมทราบมานะครับเขาอั้นเหลือเกินอั้นที่อยากจะมาเที่ยวมาใช้จ่ายมากินมานอนมาหาญาติพี่น้องยังจังหวัดสุรินทร์ของเรา เลยต้องช่วยกันคิดครับว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะสามารถเปิดเมืองหามาตรการป้องกันในการที่จะให้เขาเข้ามาแล้วปลอดภัย เราออกไปแล้วปลอดภัยเกี่ยวกับเรื่องป้องกัน โรคระบาดโควิดอย่างที่เราทราบกันดีตอนนี้นะครับ เพราะผมก็เรียนบอกนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนเราวันนี้คือเรื่องของปากท้อง ผมเองครับตระหนักดีกับเรื่องนี้ที่พูดแต่แรกแล้วโครงการที่เคยทำไว้นะครับกับกองทุนฟื้นฟู สมรรถภาพจังหวัดสุรินทร์โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมกับสำนักงานหลักประกันเขตเก้านครราชสีมานะครับ นี่ครับปรับปรุงสภาพบ้านอีกก็หลายอีกหลายสิบหลัง รวมๆแล้วจะร่วมๆร้อยหลังก็ว่าได้นะครับทั้งจังหวัดสุรินทร์นี่ครับนี่ก็เป็นโครงการหนึ่งที่เราเป็นห่วงพี่น้องที่ขาดโอกาส บางครั้งเองนะครับมือไม้สามารถทำอะไรได้หมดแต่แล้วด้วยความลำบากยากจนก็มีด้วยความสูงอายุก็มี นี่นะครับทางหน่วยงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ก็ไม่เคยนิ่งนอนใจ ก็ได้คุยกับแต่ละกองที่ได้รับผิดชอบนี่นะครับ เพื่อปรึกษาหาแนวทางแก้ไขช่วยเหลือพี่น้องถึงวันที่เราจะต้องมาหาทางแนวทางแก้ไขช่วยเหลือพวกเราให้ดีขึ้นต่อไปอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นขาดโอกาสทางหูทางสายตาทางร่างกายนี่นะครับก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำได้ช่วยเหลือได้ เพราะการช่วยเหลือผู้ขาดโอกาสนี่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องพูดพูดถึงขนาดว่าเป็นบุญเป็นอะไรหรอกครับ เป็นน้ำจิตน้ำใจที่เราคิดว่าเราช่วยเหลือเขา เพราะบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ทางภาครัฐโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ก็มีโครงการที่จะจัดขึ้นมาแต่ละโครงการนี่นะครับอย่างเช่นวันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่ง ที่ให้ได้ให้ความสำคัญกับผู้ที่ขาดโอกาสนะครับครับก็ได้มาพบปะพูดคุยก็คิดว่าโอกาสต่อๆไปนะครับก็ต้องได้มาพูดบอกกล่าวอีกหลายครั้งแน่นอนเพราะผมเองทำงานวันนี้ทำงานในเชิงรุก ออกจากตรงนี้ไปก็ต้องไปอีกสี่งานครับวันนี้ เมื่อวานก่อนก็ไปยังต่างอำเภอหลายอำเภอ นี่ครับเป็นโครงการที่ผมเองพร้อมกับทีมงานผู้บริหาร และทางเจ้าหน้าที่ท่านสมาชิกสภาจังหวัดพร้อมใจกันที่จะทำงานเพื่อขับเคลื่อนไปทิศทางเดียวกัน ให้เกิดความเจริญความผาสุกของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างที่ได้ลั่นวาจาเอาไว้ในขณะที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน วันนี้นะครับได้เข้ามาแล้วก็ต้องทำอย่างที่ได้รับปากเอาไว้นี่ครับเป็นเป้าหมายที่ทางตัวผมเองและก็ทีมงานผู้บริหารและ เจ้าหน้าที่และท่านสมาชิกสภาจังหวัดในแต่ละอำเภอที่ได้มีความคิดกับการที่เข้ามาทำงานในครั้งนี้นะครับครับ ก็ขออนุญาตเลยนะครับก็เรียนท่าน ณัฐมนต์สิริวัฒน วานิชท่านรองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นายปรัชญามีพรหมดีผู้อำนวยการศูนย์การ ศึกษาพิเศษจังหวัดสุรินทร์ นายวิจิตร พิมพกัน ผู้อำนวยการโรงเรียนโสต ศึกษาจังหวัดสุรินทร์ ท่านจัดหางานจังหวัด ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกับผมรู้สึก ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่า วัตถุประสงค์ของการจัดงานวันคนพิการสากล เพื่อส่งเสริมให้คนพิการ มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมอย่างสร้างสรรค์ เป็นธรรมและเสมอภาค เท่าเทียมกับบุคคลทั่วไป ได้แสดงศักยภาพและได้เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของคนพิการ ซึ่งตรงกับแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของคนพิการ ครอบครัวคนพิการคนในชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้คนพิการสามารถดำรงชีวิตอย่างเท่าเทียมในสังคมได้ กับผม ขอขอบคุณส่วนราชการ สมาคมคนพิการสมาคมคนตาบอดจังหวัดสุรินทร์ คนพิการครอบครัวคนพิการ การจัดงานวันคนพิการสากลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในครั้งนี้ อยู่ภายใต้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงาน ปฏิบัติตนตามมาตรการควบคุมโรคติดต่ออย่างเคร่งครัด สุดท้ายนี้ ก็ผมขออวยพรให้การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้บรรลุผลสำเร็จ ตามเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ทุกประการ